แหมคุณก้องกำลังหันไปก็เรียกว่าโม้เต็มที่กับรูปแบบรายการใหม่ของเราใช่ไหมคะ
15 นาทีนะคะเบรก
อธิบายเอาอย่างนี้คุณอธิบายให้คุณผู้ชมได้ทราบด้วยดีกว่าว่าเรื่องราวของรายการใหม่เราชื่อรายการอะไร
รายการใหม่ชื่อกล้องท็อปออฟซี
นั่น ที่คิดว่าจะพักงานแล้วเลยพักไม่ได้ก็ชื่อรายการ
คือเป็น Speak Out เป็น Speak Out episode 2 episode 2นะฮะก็จะเป็นช่วงของช่วงแรกจะเป็นช่วงของข่าวข่าวของคนวงการบันเทิง เป็นข่าวต่างๆที่เกิดขึ้นสไตล์ obscene หลังจากนั้นก็จะเป็นเรื่อง
ข่าวข่าวเหรอครับ เป็นเรื่องดีๆเพราะว่าที่กล้องหน้าเขาอาจจะดูข่าวๆแต่ว่าจริงๆข่าวข่าวต่างๆเป็นเรื่องดี
พี่ก็ไม่ค่อยข่าวมากถามรอนก็ได้
ก็จะเป็นข่าวต่างๆแต่คำว่า obscene เนี่ยนะคะก็จะทำให้คุณผู้ชมว่าบางทีเราดูรายการต่างๆ ที่เป็นรายการบันเทิงทั่วไปใช่ไหมคะเราก็จะเห็นเป็นปกติเหมือนกัน แต่ถ้าเป็นเราสองคนเราไป obscene อย่างคุณตุ้ยอย่างเงี้ยไม่จ่อตรงข้างหน้าทุกคนได้เห็นพร้อมๆกัน แต่ถ้าเป็นพี่ก้องกับพี่ท็อปเราจะพาไปข้างหลังไปเจอในมุมที่ทุกคนคุณผู้ชมจะไม่เห็นตุ้ย
พี่ก็จะสัมภาษณ์คุณตุ้ยข้างหลังแน่
อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันต้องมีความ obscene อะไรอย่างเงี้ยแล้ว
ออฟซีอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแล้วฉาก
จะล้มเหมือนเดิมไหม
ล้มเหมือนเดิมไหมต้องมือดัน
ฉากเนี่ยก็จะสวยเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนรูปโฉมใหม่นะเปลี่ยนรูปโฉมใหม่แล้วก็มีการดีไซน์ใหม่หมดนะฮะ
อันนี้พี่เอาซาเล้งมารอแล้วนะข้างล่างปั่นมารอแล้วเอาเหล็กไปขาย
มีการเปลี่ยนรูปโฉมใหม่หมดเลยแล้วก็เดี๋ยวพี่ปอยยังคู่เดินอยู่มันก็เปลี่ยนรูปแบบการแต่งตัว
ต้องการพิธีกรเพิ่มแบบออก
พี่ก็ว่าอย่างนั้นเพราะว่าตอนนี้พิธีกรใหม่เนี่ยจะผู้ชายแต่งหญิงผู้หญิงแต่งผู้หญิงแต่งชาย
ผมแต่นี่ผมแนะนำพี่เกียรติเป็นพิธีกร
บอกว่า
ไม่เข้ามาข้างหลังไง
ไม่ต้องไป
แป๊กแป๊กแป๊ก จริงๆครับอาจจะไม่ได้ทันตั้งตัว
ติดละเมอติดละเมอ
ออกการรู้แล้ว
พลาสติก
เป็นไงนะลูกปอยถามอะไรนะครับปอยถามอะไรนะลูกปอย
ไม่ถามว่าแบบปกติผมดูเวลาเดิมไงแล้วไม่รู้ว่าเวลาจะเปลี่ยนหรือเปล่า
ถามว่าควรจะเปลี่ยนไหมคะเวลา
พี่ว่าต้องให้น้องไปจ่ายตังค์
พอแล้วเดี๋ยวผมจะโดนไล่ออก
แต่ว่าอยากจะให้พี่กลับเวลาเดิมนะคะ
เนอะ
จะได้แฟนๆเดิมๆได้ติดตาม
ก็เหมือนเดิมค่ะเวลาเดิมวันเดิมเหมือนกัน
ทีนี้ก็จะเปลี่ยนเวลาละเพราะพัชชาขออยู่ที่เดิมดีกว่า อยู่เหมือนเดิมนะคะก็เป็นทุกวันศุกร์เวลา3 ทุ่มถึง4 ทุ่ม
ค่ะ
แต่ถ้ามีช่วงเวลาที่เป็นช่วงน้อง AF เราก็จะเปลี่ยนไปเป็นประมาณ
3 ทุ่มครึ่ง
ถึง4 ทุ่มครึ่ง
ครับ แต่ก็ยังมีความสนุกสนานแต่จะเพิ่มความ obscene เพิ่มขึ้น
ค่ะ
นะฮะอย่างถ้าเกิดน้องวอนมาพัชชามาก็ต้องอะไรที่มันมี obscene มากขึ้นสัมภาษณ์อะไรที่มันดู obscene มากขึ้น สัมภาษณ์แต่อย่างเงี้ยทำไมชอบแต่งตัวเกงขาสั้น
ทำไมครับ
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 ไม่ทำไมครับสบาย
บอกโยนนะบอกว่าเซล
วันนี้ถ้าลุกขึ้นมานี่ก็กางเกงขาสั้น
ควรจะเป็นมา
ในรายการที่จะ
ใช่พิธีกรจะให้มันแซ่บขึ้นไหม
หนูปลาบปลื้มจริงๆที่มีการเปลี่ยนเสื้อเกิดขึ้น
เห็นเนี่ย จากช่วงแรกช่วงสองคนละ
ก็จะมีการเสื้อผ้าก็คงจะต้องเปลี่ยนให้มันดูเปรี้ยวขึ้น ของคุณท็อปก็คงจะต้องเปรี้ยวขึ้น
ใช่
เป็นยังไงครับผม
ก็จะเอาที่เชือกกล้วยแล้วก็มามัด นี่ยังไม่ทราบเหมือนกันเพราะว่าตรงนี้เนี่ยเขาจะแบบว่าต้องให้
เป็นความลับ
ไปคิดมา
ก็ต้องให้ไปเจอกันมันที่ออกอ่ะวันแรก
จอยมาไหม
นั่นคือ
มาค่ะ
หมายถึงว่าวันนี้ร่างเรา หรือว่าร่างเรามาอย่างเดียว
หนูกำลังหาที่แทรกในการพูด
คือแล้วน้องมาในวันเนี่ยวันที่เจอแต่ละคนนะตัวแบบว่า ตัวผู้น้อยนั่นเลย
ไม่รัก เราจะพูดบอกพี่เดี๋ยวพี่เสียง
พี่ตี๋อย่าเพิ่งพูดได้ไหมคะ ส่งไปน้อง
เอาแล้วอย่างนี้ พี่ถามผมแล้วเวลาผมมาทุกคนมาผมมีความประทับใจอะไรแล้วพี่ตลอดระยะเวลา8 ปีที่ผ่านมาพี่มีความประทับใจอะไรกับรายการ
โอ้โห
รายการ
อยากร้องไห้นะครับร้องไห้นะ
โอ้ยพี่ก็ประทับใจนะอันดับแรกเลยก็คือประทับใจเพื่อนร่วมงานคุณก้อง คู่หูกันเนี่ยคือ หลายๆอย่างที่ทำกันคู่กับก้องแล้วเราก็จะสบายใจนะคะมองหน้ากันเนี่ยมันก็รู้ละบางทีมองก็
คิวละ
เอาอีกแล้ว แล้วก็ที่ประทับใจมากๆก็คือแขกรับเชิญที่ให้เกียรติรายการเราเพราะว่าบางทีรายการเราเนี่ยนะคะอาจจะไม่ได้เป็นแบบช่องสาธารณะอะไรเงี้ยแต่ว่าทุกคนให้เกียรติมารายการเรานะคะรวมถึงผู้ชมที่เป็นแฟนคลับประจำออกไปเจอข้างนอกยังทักทายกันมันก็ประทับใจหลายๆอย่างมวลรวมของความเป็น Speak Out เป็นเรื่องราวที่ทุกๆคนในวงการอยากจะพูดออกมามันก็มาอยู่ที่นี่ว่าได้ผ่านเรื่องราวจากเราสองคน
ครับ ส่วนพี่ก้องนี่ประทับใจเหมือนกันตั้งแต่คุณท็อปนะ
ไม่ต้อง
อย่างเวลาบางทีไม่สบายแต่ผมจะไม่สบายอย่างเงี้ยผมไม่ได้ก็ต้องมานั่ง
ไอใส่กันติดตาแดงก็ที่นี่ไงติดตาแดง
ที่นี่จริงๆห้องแต่งตัวหรืออย่างบางทีพี่ถามไม่ทันไม่สบายก็คุณท็อปถามกำลังไออยู่เงี้ยก็ช่วยเหลือก็มองกันรู้เรื่อง
หลับ เนี่ยแล้วกล้องตัดรับหน้าที่นะพี่กำลังถามนี้ว่า แล้วก็กล้องตัดรับ
ไม่ในการทำไมสามทุ่มก็ต้องหลับปั๊บเลย ก็แล้วก็ที่สองคือก็เป็นที่เขาพูดแขกรับเชิญที่สำคัญสุดเลยคือว่าการทำรายการสดมันมีความรู้สึก ได้แก้ปัญหาเฉพาะหน้าตลอดได้มีอะไรที่เราไม่คาดฝันจะเกิดขึ้นอันนี้คือเสน่ห์ของรายการสดนะแล้วก็ประทับใจคือแขกทุกคนที่มาให้ความเป็นกันเอง ชอบมาหรือว่าคุยกับเราที่แบบว่าเป็นตัวเราเนี้ย นี่ก็พี่ก็ดีใจชอบแบบนั้นนะ
โอ้ยซึ้งอะ
ซึ้งไหมนะ
ทีมงาน
ทีมงาน ประทับใจทีมงานไหมคุณท็อป
ทีมงานเปลี่ยนไปเรื่อยๆค่ะ ประทับใจทีมงาน
ผมประทับใจ costume ของทีมงานครับ
ค่ะ
ทีมงานก็ประทับใจก็มีนะเห็นหน้าข้างหน้านี้หัวเราะกันก่อนแต่แล้วเบื้องหลังก็ด่ากันยับนะ
แต่น้องๆก็มีความอดทนสูงนะคะในการทำงานร่วมกับกล้องกับท็อปเนี่ยฮะ คือทุกคนก็แต่ตากล้องที่เปลี่ยนมาหลายรุ่นนะแล้วกล้อง
หลายรุ่นเลย
ตากล้องนี่เปลี่ยนมาจนเราไม่จำกันไม่ค่อยได้
มีหนหนึ่งอะที่ถ่ายอยู่แล้วมุมภาพเซไปอย่างเงี้ย
นักกล้วยอ่ะ เซ
เซโล เห็นก็สด
อย่างนั้นเอง
สด
ต่างกันเนาะเราเจอมาเยอะ
แต่ที่พี่รู้สึกประทับใจมากคือทุกครั้งที่มี AF มาทุกรุ่น จะมีแฟนคลับเนี่ยมาช่วยเหลือหรือว่ามาทำให้บรรยากาศในห้องส่ง
มันสดคือจริงๆรายการเราไม่มีคนดูคอยมารับอารมณ์เราว่ารู้สึกยังไงใช่ไหมคะแต่ว่าแฟนคลับของ AF ทุกครั้งที่มาเนี่ยเราคุยแล้วเรื่องอะไรทุกคนแบบว่ามีตอบรับนะ
ตอนนี้ทุกคนเริ่มหลงแล้วนะครับ ปิดหน้าปิดตาหันหน้าหนีเขาก็บังมา
แล้วทุกคนก็จะมาอยู่หน้าห้องนะหน้าคือทางเข้าสู่ขอเข้าหน่อยขอเข้าหน่อย
แล้วก็ปิดที่หนีคนที่บ้านหรือว่าหนีอะไรมาคะแหมดู
บ้านก็ลูกบ้านก็แม่
อันนี้มันแฟนของทุกรุ่นเลยใช่ไหมทุกคนเลยใช่ไหมฮะ แต่ก็ยังอยู่เหนียวแน่นนะ มีแฟนคลับประจำไหมคนไหนที่มาประจำมีสิพี่เคยเจอคนนึงมาประจำเลยอ่ะ
มาทุกรุ่นเลยครับ
มีบางคนถึงกับย้ายที่ทำงานมาทำที่นี่เลยนะคะ
หลายคนอยู่ข้างนอก
น่ารักมากเลยอ่ะ น้องเวลาปลื้มมากๆก็ต้องบอกว่าประทับใจด้วยขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะคะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณมากครับผม
ก็เปลี่ยนไปต้องเปลี่ยน
สวัสดีอะไรด้วยน้องแล้ว
บ้านแหละ
จริงค่ะก็ตอนนี้ต้องปิดมีVTR เทปเก่าๆให้ดูด้วยใช่ไหม มี
มี
มีค่ะ
มีใช่ไหม
ค่ะ
โทรบอกไปหน่อยนะฮะ โทรบอกหน่อยนะ
เป็นบอกว่าผมไม่ชัวร์นะเห็นบอกว่าหมดแล้ว หมดไปแล้ว
เหรออ๋อไม่ดูผิด หน้าต้นรายการ 8 ปีดูผิดอยู่เลยนะ
นี่แหละครับคือเสน่ห์ของรายการสด จริง
เหรอ
ขอบคุณนะครับน้องๆทั้งหมดเลยนะฮะจาก AF Comedy Show
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณน้องๆจาก AF Comedy Award นะที่วันที่ 12 พฤษภาคมนี้มาร่วมในราย การมาที่สุดท้ายของที่สุดท้ายของ Speak Out นะครับ
ค่ะเห็นบอกว่าน้องๆเองนี่นะคะไหนๆว่าจะไปโชว์แล้ว โชว์ในรายการที่สก่อนดีไหม Speak Out เนี่ยค่ะ
มีเพลงรวมไหมฮะเพลง
เหมาะกับเพลงสุดท้ายอย่างเงี้ยเหรอก่อนจาก
บนทางเดิน
พี่จะได้ออกไปลากกระเป๋ากัน
มีเพลงก็มีซ้อมมาบ้างแล้วใช่ไหมฮะ
พี่ตุ้ยเตรียมอกหักไม่ว่านะ
ซิงเกิลใหม่ล่าสุดจากตุ้ยเกตกมลลาภมา
คุณตุ้ยคุณตุ้ยออกแล้ว
พอแล้วพี่ผัดไทยเลย
ครับผม
ไม่ว่า
ตอนนั้นยังเงินเงินเงิน
เราสารผมนะ
เราก็คงต้องไปดูกันในงานครับพี่ก้องเพราะว่า comedy ครั้งนี้
คือบางอย่างมันต้องมีหลายอย่างประกอบกันค่ะ
ขอโชว์ปิดรายการให้เราได้ไหมคะคือปิดตัวรายการเลยอะ แต่เตรียมมาไหมคะสำหรับโชว์นี้
เดี๋ยวร้องเพลงมีเพลงประจำงานประจำบ้าน
เพลงประจำบ้านนะเพลงดีไหม
ได้ก็ได้เรามา
คุณยังจำได้อยู่เหรอ
ขอท่อนสร้อยขึ้นมาเลยแล้วกัน
ใช่
สร้อย
แต่ว่า
เวลาเดือน
แรงมาก
อาจารย์จำได้เหรอเรื่องท่อนฮุกอ่ะ
มี cue card
มันต้องร้องได้
ร้องได้สิ
อยู่ใน
เขาจำแม่นมาก
อยู่ในสายเลือด
เขามารุ่น
เขาก็ร้องอยู่ต้องเป็นเขาก็อยู่คนท้ายๆเพราะฉะนั้นก็ต้องได้ยินเยอะ
ใช่ค่ะ
ขึ้นมาหนึ่งทีพี่จะร้องตามแล้วหวัง
ต้องตามคีย์นะครับ
ขึ้นมาครับ
ผู้ชายตั้งมา
พวกเธอไม่ใช่นักร้องกันเลยบนทางเดิน
เอาไปท่อนฮุกไหม
มา
มาขึ้นเลย
เธอจะตอกเลื่อยไม้หรืออะไร
แสดงความเป็นผู้นำสุดฤทธิ์นะคะ จะไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟากฟ้า จะไปไขว่คว้าเอามาด้วยใจฝัน จะไปให้ถึงปลายทางในวันนั้น จะเป็นดวงดาวที่อยู่ในแสงไฟ จะไปเป็นดาวโดดเด่นในตอน
น่ารักพี่ตี๋อะ
ไปคว้าเอามาด้วยใจฝัน ถึงปลายทางในวันของเราจะเป็นดวงดาวที่อยู่ในแสงไฟ I can't be fantasy
เขาเก่งนะเขามีสร้อยซ้อนกันอย่างนี้
สร้อยซ้อน
มีหลายเส้นเลยตัวมีสร้อยซ้อน
ซ้อนกันด้วยเขาเก่งนะยะ
ก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วต้องบอกว่า Speak Out ก็เป็นความฝันหนึ่งของเรานะคะ แล้วเราก็ดำเนินมาจนถึง8ปีนี้นะคะ ได้ให้คุณผู้ชมเนี่ยชมแล้วก็เรื่องราวของคนในวงการบันเทิงถ่ายทอดหลายๆแง่มุมก็คงจะได้อะไรจากรายการเราไปบ้างไม่มากก็น้อย วันนี้ต้องขอบคุณน้องๆจาก AF มากนะคะ
แล้วก็อย่าลืมไปชมคอนเสิร์ตของเขานะฮะ
ใช่ค่ะ
AF Comedy Award นะฮะแล้วก็อย่าลืมนะครับสำหรับศุกร์หน้าครับ มาชมรายการนะครับ รูปแบบใหม่นะครับของเราเหมือนกันครับก้อง Top of Scene นะครับเวลาเดิมครับ วันเดิมด้วย
ก็เชื่อว่าข้างหน้านะคะสำหรับเสื้อผ้าเขาก็อาจจะยังเป็นสปอนเซอร์เราอยู่นะคะ
คุณจ่องยังให้อยู่นะ
ใช่ค่ะ
ผมที่เปลี่ยน2ชุดเลยทั้งเสื้อกั๊กตัวนี้แล้วก็เสื้อสีตัวนี้ก็จากเธียเตอร์สยามเซ็นเตอร์ชั้น3ครับ
คุณก้องไม่ขี้อวดนะคะคุณคิดว่าคุณใส่ได้คนเดียวเหรอคะร้านนั้นดิฉันก็จากเธียเตอร์สยามเซ็นเตอร์ชั้น3เหมือนกันค่ะ
ขอบคุณนะสำหรับฉากครั้งสุดท้ายแล้วที่ได้ขอบคุณ
ค่ะ
จากเออก ดอกไม้ไม่มีมาใช่ไหมฮะเขาไม่ให้นะรอบนี้ขอดอกไม้จาก
โอ้โห ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะน้องๆวันนี้มาสนุกสนานกับเรานะคะแล้วก็ต้องอย่าลืมติดตามมาอีกครั้งหนึ่งไปซื้อบัตรได้ที่
วิ่งครับผมหรือติดต่อคอมพิวเตอร์ 029009999 4 ครับ
AF Comedy Award นะคะค่ะวันนี้ลากันไปก่อนค่ะกับ Speak Out bye bye กันจริงๆแล้วสวัสดี
สัปดาห์หน้าห้องออฟฟินครับ
ค่ะ
เสื้อ
แฟนคลับรอข้างล่างดีไหมคะ ลงไปรอ